สบายดีพี่น้องสบายดีตอนเช้าเด้อจ้าสาน้องมาทักทายฝนตกแห้งพี่น้องกลับมาได้ให้คลิปเด้อจ้ากลับมาได้ให้คลิปกินให้พี่น้องเบิง่งกาซิมาเว้าว,วันเรื่องของสานอมไปทํางานไทยครัง้งแรกเป็น,หน,หนยนังไงนอนพี่น้องเหตุการณ์ของสานองมาทางานไทยวันนี้กันน้องบีมกระโต๊เตียงนี่แล้วพี่น้องปากเบื่อขนาดเลยสานอมจะเข็ดอันโคกกันไม่อยู่พี่น้องเตียงนี่นะแต่ว่า คาตัวเดียวเพี่น้องกาสนอมซิมาเล่าให้พังมีพีคนหนึ่งเลาวระยุจังวัดจันทบุรีลาวาราคามมาดินละยุ่ล่ายู่บ้านสานอมนี่โยเวลาไปพกอกันอยห้านกินดื้อละเห็นกันละเราเข้ามาทักมาตาเมียนะมาตาเกี้ยงสาวน้องมาตามนจกกันนะเมวลาถามคุยกันไปคุยกันมากละทุกใจกันพี่น้องและพ่นว่ะจะไปทํางานไทยไหมพ่นว่าเดี๋ยวพี่จะ เป็นคนออกบัตรสปอร์ตให้พนธารนาเสียบัตรสปอร์ตให้ก้อนแล้วพนสิักเงินเดือนๆน้ำล้างพนว่าเสียสาวนอนมากะยังบร่เลยคำตอบเล่ากับขอเบอร์เดี๋ยวเลกเบอร์เล็กรกันนะพี่น้องแล้วก็มาแล้วเราส่งมาเรามาอยู่นี่พอดีเป็นเดือนนึ่งเรามาอยู่ข้ามมาลิ่นบ้านสาวนอมเป็นเดือนนึ่งมาแล้วก็คุยกันนอนแล้วก็สาวนอนเรา่วนญาติญาติของหอยอะไรไปน้ำกัน ก่อนสิไปกับตกลงแล้วก็พาไปเห็ดบาสปอแล้วก็ลื้อคนหลายนะพี่น้องเอิยหรือว่าแบบพวกต้ mmm ่มตุ่นบอกก็บ่ฮู้พาไปเห็ดบาสปอให้ห็ดบาสปอร์ก็ไปเห็ดยู่เวียงจันท์พูนพี่น้องเลยไปอยู่เวียงจันท์ตอนนั้นอยู่ขมวนยังบ่มีหากับิมีนี่ขมวนไปเ็อยู่เวียงจันทสามมื้อลงมาลงมาแล้วก็รอบอีบาสปออีสองมื้อพุดบเป็นห้ามื้อได้บาสปอแล้วก็ข้ามไปเราถ่ายอยู่ไทยข้ามไปข้าอยู่ในคนพนมข้ามไปแล้วก็ ข้ามไปแล้วก็ไปไปน้องกันเนาะข้ามไปแล้วก็เพื่อนละจ้างให้บิคุย่างะนะพี่น้องก็สิไปแม่สนอมงองเงินให้สนอหมอาพันหนึ่งกับโซนนั้นกับสิวา่าลาครอบครัวตัวเองก็ทุกข์กะยนะคณะบ่หำนะบ่รวยกับความมุกบ่เท่าถึงการแน่พี่น้องก็ไปเนาะบ่เคยไปทำงานจา้างื่อ ลูกอันป้าลูกลุงเนี่ยไปทํางานที่หลายคนนะกะเจ้าไปกะเจ้าพัดพังนันพาข้ามห้พ่อแม่นะคะก็อยากเป็นขึ้นนนั้นน,นะคือลูกป้าฮั่นข้ามไปแล้วก็ไปอยู่นมพี่น้องก็ขี่รถเนาะ,ะขี่รถออกสายนี่ออกสายอันสายอันแบบไม่ได้เข้ากรุงเทพพี่น้องออกแถวอันภาคอีสานนี่ไปแถวสกลเนาะไปแถวอัน มุ่งแหาหนักก็อ้อมเอี่ยงไปให้เลยพี่น้องสนองกับผูจชื่อจื่อแต่ว่านัดว่าจอดฉีอันฮอดอันปกกศนี่เอาปกกศนั้นนะจอดดูเดี๋ยวการไปฮอดจันทบุรีแล้วก็บโบหูคนน่ะพี่น้องเพื่อนละแบบเฮ็ดคือแบบธุรกิจเพื่อนน่ะคือแบบตั้งบอลพนันพี่น้องเลยละแบบเฮ็ดกับข้าวขาอยสิแหละไปแนะไปเฮ็ดยุ่งกับน้องอันกับลูกป้าหางผูหนึ่งสองคนไปสองไอ้น้องเนาะ ปอยูหันกับพเดีอันประยูหันผู้ดีได้เดือนสองเดือนนี่แหละให้กับข้าวพี่น้องบัตรสปอร์ตพ่ดก็ถือไว้บูไปใส่กับบัตรได้ไปแล้วก็แล้วก็ฮ็ดได้ประมาณสองอาทิตย์นี่แหละก็ให้กับข้าวคายยี่หันเลยให้พวกกันกระเจ้าลิน,ก,น,นลกับนกพนันท่นแหละกับบุเมื่อว่าเปิดกับพนันง่ายบน้องลักลินนะนะลักตำรวจลินนี่แหละ ก็เปิดอยู่ประมาณสามสามสามบอนสาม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 วงกับพนันนะแล้วก็สน้องก็ไปเฮ็ดเสิร์ฟยูห้าน้องก็ได้ติปแน่นะเค้กแน่มาฮะนะพี่น้องก็ได้แน่กับอันตอนนั้นเฮ็ดบัตรสปอยกับประมาณหกพันหกพันบาทนี่แหละเฮ็ดแต่ตอนนั้นหะมันแพงเนี่ยพี่น้องก็หกพันบาทแต่กี้เนาะมันกับชิลายขึ้นแล้วก็สิบปปีหลังนะไปแล้วก็ไว้ก็ลา ได้ประมาณเดือนนึงนี่แหละเ็ไปมาเดืนหนึ่งเราเห็นนั่นผู้วันที่พาสโนมไปเห็นว่าสดุสโนมเนี่ยเราไปคุยคุยกับพี่ยาเนี่ยคนหนึ่งก็บบงูสโนมแบาบังเอิญได้ยินมาว่าแบบว่าสโนมไปขายว่าพังนะขายแบบบ้าค้าขายแรงงานใช่แหละสโนมเห็นสโนมก็ให้นี่แหละเนาะบงฮู้ว่าหมู่สไปขายนะว่าไปขายอ,อยู่จังหวัดตากว่ะเฮียอยู่แต่วัดตาก ให้แล้วคำมาก็ให้เพียก็ให้กะให้ก็ไม่ให้เขาเห็นเราพี่น้องกับไปยุจจังหวัดต้านแล้วอะไรค่ะขายสะนอมาขายสะนอมหันสามเหมือนพี่น้องเลยขายบัาสโปะชะนอมขายในงานสะนอมไปอ่ะเราไปขายให้เฮียอยู่จังหวัดต้านท่านเฮียจังหวัดต้าเนี่ยก็รวยรวยก็มูลจังหวัดต้านเฮียนะเงือนหลังใหญ่พีน่น้องเลยเงือนหลันชาสันบุญพี่น้องเงือนหลังใหญ่ายง่อันนี้นั่นรายการ ไปอยู่ห้าละกันทำมิดก,กับไปเนาะแล้วกัไปแล้วกัมีคน,คนครับคนขับรถนั่นแหละมาเอาอยู่อันบ้านเฮียนน่นแหละมามาเอาอยู่ไปอยู่จังหวัดตากมาเอาแล้ะกันสาน้อมก็เข้าไปทำมิดนาะบ้ฮู้จักนิโงมี่นึ่นองอย่างเนาะมีแต่อันขมิ้นคนขมินนขม้นพี่น้องคนรับซ้ายน่ะก็สองคนมีพี่คนหนึง่งคนไทยไงจังหวัดขอนแก่นน่ะแหละจบแท้ๆพี่น้องเอ้ยทำมาได้แล้วอันสาน้อมตายพี่น้องเอ้ย บอลมาละอีตนตัวเองอยากให้ไปอยู่แล้วก็อยู่นักเขมรนาะพี่น้องมีแต่เอื้อยคนไทยไงแหละแล้วเราไปเลี้ยงยายแฮ่เลี้ยงแม่ของเฮียแล้วกันว่าเพื่อันเล่าชีวิตของตัวเองบ่เคยไปทํางานจากเถื่ออยู่ไทยอยู่นักเขมรแบบมูจักเนาะเขมรนะก็มีแต่ว่าวขาบ่ลาสองอย่างเท่านั้นบ่ลภาษาไทยก็บบุปปล้วงาภาษาอย่างก็บแบบวอาภาษาเพื่อนละ กาเชื่อว่ากราเขากับเพศสานอมแน่ฮะนะไปเขากิงกับสาน้อมไปทำงานอยู่หวันกะเฮ็ดเบีเ้ยกถูเฮือนตื่น,นแต่แต่ตีซี่จนสิบโมงสิบโมงสิบโม,มงตอนเช้าก็ยังไม่ได้กินข้าวถูเฮือนปไปเืินถูเฮือนไปเฮ็ดอยู่หวันได้สามสี่มื้อนี่แเราบังเอิญเราตื่นเช้ามโมือนั้นเราไปถูเฮือนถูเฮือนลราเจ๊อะไรมีของเฮียอะไรพิณลองใจ่าสาน้อม ต้องใจไปว่าคือว่าบบว่าจะเอาเงินนี่แหละเอาเงินมาวางไว้ําห้องคับเคนะ้กะไรสนองไปเซตไปทันะพี่น้อง mm. เงินนังกระลายเลพี่น้องเอ้ยมีแต่เงินใลพันเป็นแรกเป็นมาดเป็นมัดไว้อยู่แมบบ่จะลงใจติกระโบงไว้สนอมเสียเงินหอบหนีติกระโบงแล้วสนอมีแล้วสนอมก็มาบอกอันพี่คนไทยนั่นว่าพี่ๆว่าอันเมียของเฮียนะเจ้นะเขาลืมเขาลืมเงินกับมาชินาบอกภาษาลาวซับไทยไงนะพี่น้องบม่เคยไปเนาะ ลืมเงินวะเจ๊กับอันเอ้ยคนคนอันคนแก่นั่เราพัดบอกอีสานเก่งนะเราของงูเราก็ไปแล้วเราก็เห็นเราก็โทรบอกเจ๊กับก้าพื้นว่าเจ๊กลับมาหน้าพืนกวดเบอร์กูใบคันมาสนองม,มาตกใจโอ้ยคขนมันเสียกระตู้ใสียสนองเลยเนาะว่าสนองม,มาสิตายเนี่เนาะใบเมื่อคนบ้านวะแต่ละมื้อนะกะให้คุมมื้อพี่น้องให้กินน้ำตาเตือนสมาให้คำสมาให้ให้ย้อนเพียง ตัวเองลรเอามาพื้นนั้นพี่คนแก่นนั้นพูว้าวไทยปิดนะนะสน้อมเข้าใจค่ะพันพัดอยู่น้ำยายน้อพูนก็ไป่ได้สู้ออกมาพู่ในห้องอยู่ในห้องพูนกินก็อยู่ในห้องนอนอยู่ในห้องน้ำยายอยู่นคำเมนสองคนนั่นแหละพี่น้องผูหยิ่งนั่นแหละก็สิว่าเราก็คำมาก็กินข้าวขอกินสองคนเขาได้พี่น้องเอ้เขานี้กิ่นน้ำสน้อมนกินนล้วก็สรงใสกะสร้างบูถูกใจนี้แล้วว่าว้าวใส่น้อมว้าวภาษาคำเมนว้าวใส่อะไรสน้อมก็ เข้าใจเนาะคนวอาไซ่เนาะเวลาเนมตาวอาไซ่เนาะมันก็หูจห้จักเนาะมันก็บ่งบอกออกมาลวก็ให้สนองก็ให้สนองกะเวลาเบิ่งทีวีบันนี้ค่ะ สอนองก็เบิ่งได้เนาะวีทีวีอันสองไทยเนาะสองสอง,สองไทยสองละ,ละอาราสนองก็เบิ่งได้เพื่นอนเนาะเบิ่งแต่สองเพื่อน,นพี่น้องอยากเบิ่งก็ไปเบิง่งจะบวัฒนศาเพื่นอนนั่นแหละคาสิโคเบิงบ่งคาสิยาคาเบิ่ลชิยาเบื่องก็บแยกเพื่อนวัลไส้เพื่อนตียันอยากขึ้นไาสันนา่นแหละสองคนเนาะลุ้มนึงก็บขึ้นแตสั่นเนี่ยไปแล้วอยู่หันอยู่ประมาณได้อยู่ประมาณห้ปปาเดือนพี่น้องห้าเดือนแล้วก็กระลุกนีไปนอนพี่น้องเงินเดือนก็ได้ได้เดือนหนึ่งอ่ะสามพันบาทพี่น้องเลยตะกี้เนาะ เอาโมโหโมโหพ่ดเอาไปขายพี่น้องเอ้ยกะอันเนียรแล้วคนงานยุคนั้นมันหลายคนรับใช้ยุคน่ะเจ้ามา,าเสาไปรยช่์เพียงเกาะอยู่เกาะสร้างเกาะสร้างนี่แหละโมโหเกาะสร้างอยู่ใสมันอยู่พมา่าโมโหขับรถไปพมา่าบกโมโหได้ยินแล้วก็โทรบ,บอกกตบเบห็นโมโหจังในเฮติกระพูดีมีก่อนสิไปนะลูกป้าอยู่ในคลองพนมเนี่ยพนอเนพนอาเบอร์ไว้ให้ มีเนี่ยงไรโทรหาเด้อเพคนว่าเสียนะ icism, สนอมเราเอาเบือใหั่นเบือใหั่นแล้วกันได้ยินว่าเราจะเอาไปอยู่เกาะสร้างเกาะสร้างนี่แหละสนอมกับนอนบนลาบกินกับบ่เข้ากับบ่อเสียบันนี้เราโทรมาคับอันบนลูกป้ามันเอาเบือให้หั่นเอาเบือให้หั่นแล้วก็โทรเนาะโทรก็หาเราววะเขาจะเอาห้องไปขายวะไปขายไปอยู่ไปพาม้าว่ะบู๊เนาะคนบางคนไปทำงาน แล้วก็ลูกป้าหูลูกป้าลราโทรมาหา,ป,าป้าแล้วป้าเรามาบอกแม่สนอมแม่สนอมเราออกไปหาไปหาแล้วไปหาแล้วก็แม่สันน้อมว่ามาคุยกันกับแม่ว่าแม่เอ้ยขอเขาเสียอาไปขายอยู่นี่ฮะนะเหตุังได้ดี๋มเดี๋วบอกไีแม่สนอมน้อว่าเหตุใดจังว่าไปขายแม่สนอมว่าใช่แหละแม่สนอมก็รู้จกักในเหตุก็ไปหาโกหายืมเงินไปไทยเอาสนอม ขอมหูประเขาถุงการบ่เคยไปทํางานเราไปทํางานอันทางานกับลูกป้าหาละแยกทางเดนียวเจเรามีบ้านสองหลังลูกเ้าเลาทำงานเฮดเวี้ยอยู่รุงเทลูกป้าผู้หนึ่งอันพี่น้องผัวญาติญาติของพ่อสะนอมเนี่ยพอเราไปอยู่น้ำผู้น,นั้นแล้วเราอยู่อยู่ประมาณ ประมาณเดือนหนึ่งเดือนปลายกันแล้วเราตนนัวนีเราตัวหนี้ได้เดี๋ยวพี่น้องไม่ว่ากะเจ้าโอยู่เราตัวน,นี้ออกจากเงินอราได้เห็นะแล้วเราโทรหาหมูเราหมูเราอยู่กรุงเทพไปห้าป่าอุตสานอมนี่แน่ไปอยู่ไปอยวนจังหวัาตาดต่านกระบุงจัวัาตาดต่านอยู่แถวอะไรจังหวัาตาดต่านีก็มีแต่ไปเนาะไปนำกระเจ้ากะเบิ่องอยู่หนทางปันิไปจือเนาะพี่น้องบ่เคยไปจากเทื่อบักไก่บักไก่ก็บ,บุ้งแล้วแม่สาวนอมเราฝากเงินไปให้หนึ่งสองหมื่นพี่น้องเลยค่ะสาวนอมมาน้ำเอาให้จี๋สามหมื่นห้า เจ๊มือไปทำงานแทนเนี่ยมื่นห้าเอาเอาให้เพื่อนลวกะเอาให้เพื่อนลากะเวลาออกมาสนอมมือมือเม่สนอผ้าเงินมาให้เจฮันพี่คนแต่คนแก่นนี่แหละขอเบื่อทุ่มนาทุ่เราก็จุบแต่แท้พี่น้องเอยพอประคุณละลายเดอ้อพี่เดอ้เดดเอฮันเจ้ายังบดยังอยู่ดีมีเฮงกันได้พอบระคุณเช้าละลายบ่แล้วกะ หลังจากนั้นเก็เอาบัญชีเจไล้ให้แม่สนองแม่สนองก็โอนตังไปให้โอนตังกาให้แล้วก็โอนตังก็ให้และะ้วกะ็เจแล้วกะ็นับและะ้วก็เจก็ส่งคืนสนองห้าพันบาทหลังจากส่งเงินคืนนะหะพันบาทแล้วก็เจนะเพื่อนกัเพื่อนกับไปส่งกับป้ายู่คนแก่นบนเลี้ยงยายอะไรไ,ไปส่งจบแ,แท้ๆจบกับสานองไปส่งอยู่ขนแก่นไปส่งอยู่ว่าปกศซนจังวัตตะนั่แหละพี่น้อง แล้วเราบอกว่าเราเราคุยกับอันลูกป้าสนอมานะอยู่นครพนมนี่ว่าเฮ็นดาดาเฮ็นดด้ให้ไปลุงยุไซอันลูกป้าสนอมาให้ไปโต้ลุงกรุงเทพก้อนจจกกขุงปกศอนลุงไปปกศรอยู่กรุงเทพมาแหละแล้วต่อมานครพนมเราก็ไปซื้อตัวให้นะพี่น้องซื้อตัวให้เราป้าซื้อตัวให้นะเราอาชินะสนอมายื่เงินให้เราป้าไม่เอาหรกไปอีตุนไปอีตุนโตป้ากับ่าชินแหละเราาชิแหละ นบเคยไปทำงานเนาะพี่น้องเขาสิโบดูเหมือนคุณจะเด้อป้าเด้อวะ่ะกอาเบือโทรเราไว้อยู่พี่น้องโทรลิ้นลำเดียวอยู่กับช่วงตอนโทรศัท์ตกน้ำเนี่ย,ย,ยไปโทรหาเราเอากระเบือกับบุมีโบเห็นโทรศับโดยสารพี่น้องไปตนโตก็มามาาล้วก็มาหาขี้รถโตโตมาโตมากระมานะค,ะนะค,ะาครนคพนมเนาะพี่น้องมาหนะครพนมล้วกะ เห็นลูกป้าก็แล่นด้วยก่อนแล้วก็ให้แล้วยันตัวเองเขาเอาตัวเองไปขายอยู่ประเทศพามะาอมุงพามะาขมินก็มาแล้วก็ฮอตแม่ก็ดีใจแล้วข้ามมาแล้ววันนี้ข้ามมาแม่ก็ไปบ้าไปบุไปบญไหว้หลายบอนนอนยันขาลูกตัวเองไปขายตัวเองไปยนานผมก็เคยไปทํางานแต่นี่ก็ลาบเลยแลละพี่น้องก็ไม่ได้ไปทํางานไทยมีแต่ไปลินกับลูกป้าเด็กเพืพ่อนภาพเที่แว่มาหำวันนี้เราไปยู่พี่น้องก็ลา เพาุ่ยไปทำงานไทยก็ย้อนว่าตัวเองอยากห่างยากมีอะไรบ้าอยังคือมลูลูกเพื่อนไปทำงาน,นจ,จากต่างประเทศปีมันก็พังเงินไม่พ่อแม่เพื่อนอยากเป็นแบบนั้นเนี่ยไปบันทึกคนบอดีพี่น้องเอ้ยช่วา่าเนี่ได้ก็บุญชะนอมกะมาแล้วก็พ่อแม่ก็ไปแก่บ,บุญแก่บาก้ากัหาหาเฮ็ดเวียกน้ำบ้านอยูา่านี่าเป็ดดำหน้าเกลียวข้าวหับจ้างไปพังไทยกไ็ไปไปพังไทยนครพนมมา บ้านติดตรงกันนี่แนะข้ามกันนี่หนละข้ามเฮื่อน้อยไปลำนาเกี่ยวข้าวไปวก็พอได้เงินมากก็มาใช้หนี้ให้เพื่อนใช้เธอนน้อยก็เพื่อนก็นจบนะพี่น้องความเท่าหัวมตของกายพี่น้องเอ้ยจื้อไว้เด้อไผก็ได้ไปทํางานก็ได้การ,กรคิดสก้อนก็สิไปการเรื่องก็จบในนี่แหละพี่น้องกับบุคคลไปทํางานไทยเนาะขอขอบคุณหลายเด้อที่ค่อยให้กำลังใจสนองบีบซีมาสกู่มาสกุล ลาพี่ลาน้องไปกันเด้อจ้าบ๊ายบายขอ <Bye. S 1> ขอบใจ